I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Rich Man นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมต้าเอง ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ เกี่ยวกับตลาดในวันนี้เห็นได้ชัดแล้วว่าราคามันร่วงลงไปหนักมากนะครับ สิ่งที่คุณควรรู้ในตลาด Bitcoin ในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมจะเอามาพูดแหละ ผมอ่านมาแล้วก็สรุปให้เพื่อนๆฟังบางส่วนนะครับ อาจจะไม่ได้มาอ่านทุกตัวเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะไปฟังครับ อยากให้เพื่อนเข้ามาร่วมกลุ่มเนาะ ตอนนี้ในกลุ่มเรามี 41 คนแล้ว อยากให้มาร่วมแล้วก็พูดคุยกันในนี้เยอะๆนะครับ อัปเดตข่าวสาร บางทีผมก็ไม่ได้ทันข่าวสารทุกอย่างนะ อยากให้เพื่อนช่วยมาแชร์ช่วยอะไร แล้วก็ถ้าเกิดว่าทันผมก็จะเอาออกมาชี้แจงให้นะครับ อยากให้มาคุยกันเยอะเนาะ ตอนนี้กลุ่มเราก็ค่อนข้างเงียบครับ ยินดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาขอบคุณนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับตลาด Bitcoin ในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับผม ในวันนี้เนี่ยราคา Bitcoin ร่วงลงมาถึง 12% นะครับ ก็สร้างความกังวลมากนะครับสำหรับคนที่ถือครองหลายๆเหรียญ ตัว altcoin เองเนี่ยก็ร่วงหนัก ผมเองที่เปิดบอทกับ altcoin ก็ร่วงนะครับ เดี๋ยวอ่านคลิปจบเดี๋ยวมาพูดถึงมุมมองผมเนาะว่าผมมีมุมมองไงตลาดกับตลาดตอนนี้นะครับ เปิดมานะครับเกี่ยวกับตลาด Bitcoin ที่ร่วงลงอย่างรุนแรงนะครับ หากเพื่อนๆเช็คดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงที่ทำให้นักเทรดเนี่ยกลัวมากที่สุดนะ ถ้าย้อนลงไปเนี่ยราคา Bitcoin ตอนนี้ตกต่ำตกในระดับที่ต่ำที่สุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 เดือนธันวาปี 2020 นะครับผม ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ตลาดกำลังปรับตัวขึ้นมา เพื่อที่จะทำนิวไฮนะ แต่ตอนนี้ราคามันกำลังร่วงลงไป มันจะเป็นยังไงตลาดจะลงไปถึงระดับ 10,000 ไหม จริงๆผมดีใจนะที่มันลงไปต่ำ <laughs> ผมเตรียมช้อนอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหา แต่นักลงทุนที่เข้ามาใหม่ๆเขายังไม่ได้ อาจจะยังไม่มั่นใจนะ ต่อให้คนจะบอกว่ามันจะขึ้นก็เถอะแต่แน่นอนว่าหลายคนไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าอยากบอกว่าสภาพวงจรของ Market Cycle นะครับ ตลาดวงจรเศรษฐกิจมันวนเวียนไปกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ยังไงมันก็ขึ้นนะ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนเชื่อ ยังไงมันก็ขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเราเห็นอยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดที่เข้ามาในโลกใบนี้ในโลกของคริปโต รู้อยู่แล้วว่า Bitcoin มาเพื่ออะไรนะครับ แล้วทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุน เมื่อทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่างจะกลับมาดีเองเนาะอันนี้อยากให้เพื่อนมองในมุมนี้นะครับ โอเค แล้วก็แน่นอนว่าสัปดาห์นี้นะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีกำหนดที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็เศรษฐกิจในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีการปรับนโยบายอย่างเป็นทางการครั้งแรกนับตั้งแต่ ตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับ ฝั่งนักวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin และก็ altcoin เนี่ย ถึงแม้ว่าการที่ราคาร่วงในครั้งนี้นะจะไม่ได้เป็นตลาดหมีอย่างเป็นทางการ ต้องรอการที่จะกลับมาเป็นตลาดขาขึ้น บางครั้งนะครับ การที่ขึ้นอาจจะดำเนินตามแนวทางที่เคยเกิดขึ้นนะครับ แม้ว่า ตอนนี้มันก็ยังลงอยู่เนาะแต่ว่าแน่นอนมันจะมีช่วงที่ขึ้นอยู่แล้ว แล้วเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมี halving ของตัว Bitcoin ด้วย นะครับ อีก 2 ปีนี้นะ จะมีการ halving เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยอาจ จะมีbull run ช่วงที่ปีที่ 3 ปีที่ 4 ช่วงนั้นนะครับ โอเคครับ เข้าเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับ 5 เรื่องที่คุณควรรู้ในสัปดาห์นี้ ข้อที่ 1 เลยเพื่อนๆคงได้ติดตามข่าวแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นมันเด้งมานะ ช่องของพี่บอลดูต่อไปนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับ เซลเซียสก่อนที่ผมจะมาทำคลิป ผมก็ได้ไปดูแล้ว หวังว่าเพื่อนๆก็คงได้ไปดูกันแล้วแหละ เกี่ยวกับเซลเซียสที่ปิด การให้ถอนโอนต่างๆ ภายในนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ liquidity ไม่พอเนาะเขาไม่มีเงินจ่าย เขาไม่ให้ถอน ค่อนข้างเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มใหญ่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเลย นะ หากเซลเซียสล้มละลาย อาจจะส่งผลทำให้ราคาของบิตคอยร่วงลงอย่างหนักเลยนะครับ เพราะ volume ในเซลเซียสเนี่ย ไม่น้อยนะเพื่อนๆ ไม่น้อยเลย ลองเช็คจากราคาที่ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของราคาบิตคอยโดยราคาของบิตคอยอยู่ในระดับของ 23,800 ดอลลาร์นะครับ ก็ยังคงรักษาระดับอยู่แนวเนี้ย ได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดวันที่ 13 มิถุนายนราคาก็ยังอยู่ที่ ทะลุไปที่ 25,000 ดอลลาร์ ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ร่วงลงแล้วแหละนะ <laughs> แต่ว่าถือว่ายังอยู่sideway อยู่ในโซนนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปนะครับจาก คนนี้ที่โพสต์ไว้นะครับว่าราคาก็ยังคง นี่นะ macro range low นะครับผมยังอยู่ในโซนนี้ แต่ก็มี แนวโน้มนะครับที่จะปรับตัวลงไปแล้ว หวังว่าให้เขา rebound ขึ้นมานิดนึงนะ ผมก็อยาก entry ออกมาเหมือนกัน จริงๆ ไม่อยากปิดขาดทุนสักเท่าไหร่ในสำหรับตลาด future นะครับ move ได้ move นะครับเพื่อนๆ ถ้ายังติดลบไม่มากนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆติดลบมากกว่านี้ move ได้ move ออกมาก่อน แน่นอนว่าใครที่จะ cut loss ตัดขาดทุนออกมาก่อนเนี่ยหนึ่งเลยให้เตรียมใจนะครับ เตรียมใจอะไร ในตอนที่เพื่อนๆตัดขาดทุนออกมาเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆลังเลอย่างแรกก็คือ ถ้ามันกลับขึ้นไปเนี่ย เราจะเสียดายนะ ไอเสียดายไม่พอครับ เราอาจจะ panic เกิดการ panic แล้วก็เปิด position โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นตามแผนที่เราคิด เราจะใช้สติน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวด้วยว่า เฮ้ย เรา cut แล้วอ่ะ เราจะไม่เปิดแน่นอน ต่อให้มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ คนที่จะทำแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นสายโฮด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเรามีเงินอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนฝั่งเทรดเราเทรดเก็งกำไรนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันนะครับ อย่างกรณีของแพลตฟอร์ม Celsius เนี่ย ที่ได้ทำการระงับการถอนแล้วก็โอนเงินออกในกระดานเทรดอื่นๆ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนหลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้อาจจะคล้ายๆกับกรณีของลูน่าล้มละลาย อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ของBlack Swan ที่คัดลอก Terra อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ Bitcoin ต้องการนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะ macro ที่สั่นคลอนอยู่แล้ว ก็จะส่งผลให้ราคา Bitcoin ร่วงลงไปเยอะมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะ 20,000 ถ้วนๆได้เลยนะครับเพื่อนๆ ในตอนนี้ 2 ครับสภาวะเงินเฟ้อนะที่ต้องเพื่อนๆต้องจับตามอง เนื่องจากว่าสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงทางเฟดเองจึงต้องมีการปรับนโยบายนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยก็เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 40 ปีนะครับ ทางคณะกรรมการตลาดกลางแห่งสหพันธรัฐนะครับ FOMC ของเฟดเตรียมที่จะประชุมนโยบายนะครับในเดือนมิถุนายน ซึ่งจะเริ่มใน 15 มิถุนายนนี้หรือว่าวันพุธนี้นี่เองนะครับ อีก 2 วันเพื่อนๆ อีก 2 วันอยากให้ move ออกมาจากตลาดก่อน ที่ผมบอกอยากให้ move เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเฟดจะทำอะไรนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเนี่ยร่วงหนักแน่นอนครับ ทุกเหรียญให้ move ออกมาก่อน move ได้ move นะครับ อย่างที่บอกนะ อาจจะพูดคำเดิมนะครับ ก็คือก่อนที่จะ move เนี่ย ให้เตรียมใจด้วยว่าถ้าราคาขึ้นเนี่ย เราเนี่ยจะ action กับมันยังไง เราจะรอดูอีกไหม หรือเราจะ panic ถ้าเราตกใจ ถ้าเราอะไร เราต้องจัดการกับความรู้สึกการตกใจนั้นยังไงนะครับ อย่างผมเองเนี่ย อันนี้เป็นความคิดผมเนาะ ผมออกมาได้ในระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้ move ออกมาทั้งหมดนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไม่ต่างอย่างเพื่อนๆหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าแดงอยู่มันก็ไม่กล้า move ทั้งหมด แต่ก็เอาทุนออกมาบางส่วนนะครับ เอาทุนออกมาบางส่วนอย่างน้อย ถ้าติดลบ ผมก็คัดอยู่ที่ประมาณพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 20% แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นที่ผมรับได้เนาะ ที่เหลือผมก็จะเก็บไว้ อันนี้ก็เป็นแผนของผมนะครับ หลังจากที่ค่าเงินเฟ้อนะครับสูงถึง 8.6% ก็มีความเป็นไปได้ที่ การเร่งการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผกผันกับตลาดหุ้นแล้วก็คริปโตนะครับและอาจจะส่งผลทำให้ตลาดแย่ลงอย่างหนักแล้วก็หนักกว่าเดิมมากๆน่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงต่อมาครับครูเกอร์นะก็เห็นด้วยเกี่ยวกับคนอื่นๆที่เสริมว่าเฟดเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยอยู่ในสภาวะราคาที่ค่อนข้างต่ำมีโอกาสเล็กน้อยที่เฟดจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันพุธนี้ และหากเป็นเช่นนั้นราคาคริปโตจะมีความเป็นไปได้ที่จะปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวที่เราคุยกันนั่นแหละว่าถ้ามันปรับตัวขึ้นจะทำยังไงเงินที่ move ออกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าผมเลยไม่ได้ move ซะทีเดียวนะผมก็ เก็บไว้บางส่วนถ้าขาดทุนก็ขาดทุนแค่ 20-30% เป็นส่วนที่ผมรับได้แล้วสำหรับ future นะครับส่วนสายโฮผมเก็บเรื่อยๆนะครับเก็บเรื่อยๆ เพราะตัว future เนี่ยเป็นเงินที่ผมต้องการที่จะทำกำไรแล้วก็ไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มไปซื้อเหรียญต่างๆเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขาดทุนมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคสำหรับผมนะผมก็ต้องการที่จะเอาเงินออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ move ออกบางส่วน แต่ถ้าใคร move ได้หมดก็อยากให้ move นะผมไม่อยากให้บาดเจ็บกันนะครับสำหรับใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะอย่างไรก็ตามนะครับการขายทิ้งในเอเชียทำให้หุ้นแย่ลงในช่วงต้นสัปดาห์นะครับส่งผลกระทบต่อสกุลเงินที่อ่อนไหวต่อกับความเสี่ยงนะครับเช่น เงินเยนของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ดอลลาร์ออสเตรเลียอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าในตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐ ได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นในวงกว้างในตอนนี้ ในกรณีที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นหรือ cryptocurrency ในตอนนี้นะครับในกรณีที่สินทรัพย์มีความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นแล้วก็ cryptocurrency เสี่ยงที่จะประสบปัญหาเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะได้รับประโยชน์สูงสุดเลยนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่า โดยมูลค่าห่างกัน 0.5 จุดเท่านั้นนะครับ ก็คือครึ่งจุดนะฮะไม่ถึงจุดDXY กำลังแข็งค่าขึ้นไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่สินทรัพย์อื่นเนี่ยจะเสียเปรียบ โทนี่อีวานนะครับซึ่งเป็น host ของ Thinking Crypto Podcast ได้กล่าวไว้ นับตั้งแต่ การพังทลายของตลาดในเดือนมีนาคมปี 2020 จุดแข็งของ DXY นะครับเป็นตัวบ่งชี้ที่น่าเชื่อถือสำหรับราคาของ Bitcoin จนกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มที่สำคัญอย่างไรก็ตามนะแนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยอาจยังคงลงต่อได้นะครับผม การแข็งค่าของดอลลาร์นะครับมักจะนำไปสู่รายได้ที่น้อยลงของบริษัททั่วโลก เช่นเดียวกับปัญหาเงินเฟ้อในปัจจุบันยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อ อัตรากำไร ก็จะถูกบีบคั้นทางโอตาวิโอ คอสตานะครับผู้ก่อตั้งบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับมหภาคระดับโลก นะครับ Cash Cat Capital นะครับกล่าวกับผู้ติดตาม Twitter เกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์กับการบรรยายเรื่องเงินเฟ้อของเฟดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผม เราก็จะเห็นนะทาง DXY นะหรือว่า US Dollar Currency Index นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นจะแตะระดับที่ 105 แล้วนะ เรามาดูข้อที่ 4 ครับ ดัชนีความยุ่งยาก เรามาดูข้อที่ 4 ครับ เรามาดูข้อที่ 4 ครับ ดัชนีความทุกข์ยากตอกย้ำความกลัวตลาด จะไม่มีเรื่องน่าแปลกใจใด ๆ เลยเมื่อพูดถึงความเชื่อมั่นของตลาดสกุลเงินดิจิตอลในสัปดาห์นี้ ดัชนีของ Crypto Fear and Greed ซึ่งใช้ปัจจัยต่างๆ เพื่อกำหนดเงื่อนไขโดยรวมในหมู่เทรดเดอร์นะครับกำลังสั่นคลอนด้วยความกลัว เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับ ดัชนีความกลัววัดได้ต่ำถึง 11 ต่อ 100 เลยนะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังสูงกว่าเมื่อเดือนมีนาปี 2020 ที่ผ่าน 20 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะเป็น indicator ตัวหนึ่งว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อ 2020 หรือ 2 ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของสัปดาห์ที่แล้วส่งผลกระทบในทำนองเดียวกันนะครับกับดัชนี Fear and Greed ซึ่งขณะนี้นะก็ยังอยู่ในโซนความกลัวที่ 28 ต่อ 100 ตามข้อมูลจากดัชนีนะครับ ดัชนีความยุ่งยากเนี่ย ดัชนีความทุกข์ยากเนี่ย ซึ่งวัดอัตราเงินเฟ้อและการว่างงานกำลังส่งสัญญาณด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ ทางเลียเดนนะครับผมอธิบายว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดัชนีความทุกข์ยากนะครับ ก็จะมีการวัดนะ อย่างที่เขาบอกครับ วัดอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการว่างงานครับ มารวมกัน ก็จะได้ออกมาเป็นดัชนีความทุกข์ยากนะครับ คราวนี้เรามาดูถึง 5 โอกาสแห่งชีวิต อันนี้ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆก็แล้วกันนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ข้อที่ 5 เพราะว่าสำหรับผมก็คิดเหมือนกับตัวข่าวนี้ก็คือ ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับการลงทุน และแน่นอนว่าถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนั่นคือหายนะ ทุกคนที่ผ่านช่วงปี 2018 มาแล้ว และเชื่อว่าอนาคตบิตคอยน์จะไปได้ไกล ทุกคนถือไว้เยอะมากๆ รวมถึงผมด้วย และผมก็จะไม่ขาย แล้วก็จะถือต่อไป แล้วก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงบิตคอยน์ก็คือบิตคอยน์ครับ เขามาเพื่ออะไรเรารู้ดีนะ บิตคอยน์จะพุ่งไปอีก 5-6 เท่าในไม่ช้านะครับ ให้เวลาเขาอีกประมาณ 5 ปีเนาะ เอ้ย 2 ปี 3 ปี เพราะว่าใกล้จะ hard fork แล้ว ทุกครั้งที่ บางทีทุกอย่างมันเหมือนมันถูกกำหนดไว้นะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมอันนี้ก็อาจจะมโนไปหน่อยแต่ว่า ผมคิดอย่างนี้นะ บางทีเราก็คิดว่าเฮ้ยทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วไหมวะดราม่าทุกอย่างสงครามทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เหมือนมัน ถูกกำหนดมาไว้แล้วอะทำไมทุกอย่างมันเป็นไซเคิลที่ เป๊ะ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 หมดเลยอะ10 ปี100 ปีเกิดครั้งมันก็ เนาะผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องเกิด ตรงๆแบบนี้ตลอดด้วยนะครับ อย่างตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาตามไซเคิลของมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็ขึ้น ทุกคนมองไปอย่างนั้น คนใหม่ก็ใครที่ท้ออยู่นะครับ อยากให้รอนะ ในตลาดเนี้ย อดทนรวยใครอดทนได้นานกว่าก็รวยกว่าแค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆไม่ได้ขาดทุนอยู่คนเดียวนะผมเองก็ขาดทุน พยายามโยกพอร์ตนะ rebalance โยกไปโยกมาโยกจนปวดหัวหมดแล้วตอนนี้นะครับยิ่งเทรดเนี่ย 2-3 วันมานี้ผมเทรดยากมาก ราคามันแกว่งไปทิศทางไหนบ้างก็ไม่รู้คนถูกทางโชคดีก็ได้ไป นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมเทรดเนี่ยผมไม่อยากใช้คำว่าโชคกับมันสักเท่าไหร่ นะครับผมอยากเทรดในจุดที่ผมมั่นใจที่สุด นะครับ โอเคเนาะก็ มีประมาณนี้ครับข้อที่5เนี่ยเป็นการให้กำลังใจนะว่าตลาดบิตคอยน์มันยังไม่ถึงจุดจบเว้ยอันนี้มันคือ cycle ของมันแล้วมันกำลังจะขึ้นไปอีก นะครับมันยังไม่ถึงจุดจบการ halving ครั้งที่4ที่จะถึงนี้เนี่ยปี 2024 ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนะอีก2ปีนั่นคือ bull run ของ Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะไปถึงจุดนั้นราคา Bitcoin ยังคงต้อง sideway อยู่แถวนี้แหละนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นเงินเย็นเย็นไม่มาก ก็ให้ move ออกจากตลาดบางส่วนไปก่อนแต่ถ้าใครขาดทุนเยอะแล้ว บอกเลยนะว่าเงินนั้นทิ้งเลยครับ เก็บไว้ ก็ได้ หาเงินเพิ่มอย่างตัวผมเองนี่ก็ พยายามหาเงินเพิ่มอย่างเดียวครับทุกช่องทางที่จะหาได้นะครับ มีกี่ช่องทางหามาให้หมด เพื่อที่จะเก็บเพิ่มอย่างเดียวผมจะเก็บเพิ่มอย่างเดียว นะครับโอเคนะผมก็คิดว่า ข่าวนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับให้ระมัดระวังในตลาดช่วงนี้ให้มากๆอยากให้ move ออกจากตัว future ก่อนอย่าเพิ่งเทรดนะครับใครจะเล่นหน้า short ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงมากๆเหมือนกันนะครับ ถามว่าเสี่ยงมากไหม มันจะเล่นอะไรก็ได้ <laughs> เฟดมันจะพูดอะไรก็ได้นะครับมันไม่ขึ้นตอนนี้ราคาบิทคอยน์พุ่งครั้งหน้าขึ้นก็ลงใช่ไหมครับแต่ถ้าตอนนี้ขึ้นหรือว่ายังไงก็ตามก็จะลงต่อแค่นั้นเองครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดเราพูดถึง logic ง่ายๆนะครับตอนนี้ตลาดมันกำลังแย่เนาะ ส่วนใหญ่คิดว่าตลาดเฟดเนี่ยจะขึ้น เพราะฉะนั้น ตลาดเลย panic ขนาดนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันกลับคำล่ะ อยู่ดีๆ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วขึ้นไป ทั้ง buy ทั้ง sell ทั้ง short ทั้ง long เจ็บหนักทั้งสองนะครับ การเล่นในตลาดตอนนี้มันไม่ต่างอะไรจากการเข้าไปเดิมพันกับการพนันเลยนะ อยากให้ลองคิดกันดูนะครับ อยากให้เวลาเลเทรดอยากให้เทรดในช่วงตลาดมันปกติ มันเป็นเทรนมันอยู่ใน ช่วงปกติของตลาดไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงทำกำไรเนาะหรือว่าหาจังหวะ bull run ช่วงนี้อยากให้เพื่อนๆเก็บเป็นการโฮไว้ซะมากกว่า นะครับโอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ช้าละ เริ่มดึกแล้วนะครับ ตอนนี้6:30แล้ว กว่าจะได้ลงก็น่าจะประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ กลัวเพื่อนๆจะเสพข่าวกันไม่ทัน สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอยากสนับสนุนผมนะ ลิงก์การสนับสนุน support อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ donate มาก็ได้ หรือจะสมัครสมาชิก ก็ได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ